ผมมีเทคนิคเกี่ยวกับการสร้างยอดวิวบน Facebook ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ข้อความ Facebook Reel ที่เป็นวิดีโอสั้นๆ หรือว่าการทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปบน Facebook เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีเทคนิคหนึ่งที่สามารถทำให้ยอดวิวต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันเยอะขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้ มันดีกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ บางคนที่ใช้เทคนิคผมไปเนี่ย มันเหมือนสูตรโกงในการปั๊มยอดวิวเลยนะครับ แล้วมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ เอฟ ซี ของขวัญใจชาวบ้านที่ติดตามผมเนี่ยได้ทราบแบบ Exclusive เลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอพิเศษในวันที่ผมมาพักผ่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ขวัญใจชาวบ้านรายงานตัวครับ ก็ผมมาพักผ่อนนะ ตามที่บอกไปกะว่าจะไม่ลงคลิปวิดีโอสัก สี่ถึงห้า วันนะครับ แต่ว่ามันอดใจที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์ใน YouTube ไม่ได้ แล้วพบว่ามีหลายคนประสบปัญหาเดียวกันก็คืออาจารย์ทำไปแล้วยอดวิวไม่เกิด ทำไปแล้วรู้สึกว่าระบบนำส่งไม่ค่อยดีเลย แล้วมันต้องแก้ไขยังไงบ้าง มันต้องปรับปรุงในส่วนไหนบ้างใช่ไหมครับ ใครเจอแบบประมาณเนี้ยคุณคอมเมนต์หน่อย เดี๋ยวผมจะให้วิธีการแก้ไป แล้วก็ผมให้วิธีการคุณในวันนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปวิดีโอลงอีกหลายๆวัน คุณอาจจะพลาดโอกาสในการทำเงินไป แม้แต่วันเดียวหรือสองวันสามวันก็ตามแต่มันคือโอกาสทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่อยากให้คุณพลาดในสิ่งนั้นเนาะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่คุณจะเข้าไปทำเนื้อหาอะไรของคุณก็ตามแต่เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะทำให้ช่องของคุณเนี่ยมีเอกลักษณ์ก่อนรอได้เลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสในภายภาคหน้า การทำช่องให้มีเอกลักษณ์เนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าแบบละเอียดให้ฟัง แต่ว่าคร่าวๆก็คือคุณต้องทำช่องคุณเนี่ย เช่นให้มีเอกลักษณ์ก็คืออาจจะเป็นการคุมโทนของช่องคุณก็ได้ การคุมสี การคุมภาพ การคุมเนื้อหา การคุมฟอนต์ตัวอักษรนะฮะ หรือแม้กระทั่งการควบคุมคอนเทนต์ในการผลิตออกมา ให้มันเป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมดเลย ให้คนที่เข้ามาดูคุณและเขาเข้าใจว่าคุณกำลังสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องไหน คอนเทนต์ช่องคุณคืออะไร ตัวตนคุณเป็นแบบไหน นั่นคือการสร้าง personal branding ที่เป็นแบบช่องของคุณเอง ถ้าคุณมีสิ่งนี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการสร้างยอดวิวได้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้อธิบายให้ฟังก็คือยอดวิวจาก Facebook ณ ปัจจุบันนี้ ถ้าคุณต้องการทำมันให้เป็น business หรือว่าเป็นธุรกิจที่จะหาเงินจริงๆเนี่ยนะครับ ผมได้ลองทดสอบดูแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วนะครับว่า ในการทำยอดวิวของ Facebook ณ เวลานี้นะครับ ก็คือ Facebook เนี่ยจะยังคงมีวิดีโอสั้นที่เป็นตัวหลักตัวชูโรงให้กับช่องของคุณอยู่ เพราะว่าคนจะเข้าไปดูวิดีโอสั้นตรงนั้น ถ้าเขาถูกใจเขาชื่นชอบในเนื้อหาในคลิปวิดีโอของคุณ หรือว่าเขาสะดุดตาในโพสต์ของคุณนะครับในที่เป็นวิดีโอนะ เขาก็จะกดเข้ามาที่ช่องคุณ แล้วเขาก็จะมาเสพวิดีโออื่นเรื่อยๆ นะฮะ แบบนี้จะเป็นการนำลูกค้าจากภายนอกเข้ามาในช่องเราแหละเขาก็จะมาไล่ดูไปดูมา พอดูเสร็จปั๊บเขารู้สึกชื่นชอบในตัวคุณจริงๆ เขาก็จะไปไล่ดูโพสต์อีกที ไปไล่ดูสตอรี่นะฮะนี่คือกระบวนการในคนหนึ่งคนนะที่เขาชื่นชอบในคอนเทนต์ของคุณ ถ้าเมื่อไหร่คุณทำการแสดงคอนเทนต์ในช่องคุณที่ชัดเจน คุมโทนชัดเจน คุมสีชัดเจน คุมคอนเทนต์ที่ชัดเจนแบบไม่จับฉ่ายนะครับ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในช่องของคุณแล้ว มันจะทำให้ยอดวิวโดยรวมภาพรวมของคุณเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้จากหนึ่งคนนะ ถ้าสิบคนถ้าร้อยคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าการเป็นตัวของคุณเองเนี่ยมันจะไม่มีแฟนคลับนะครับ คุณมีแฟนคลับที่เขาชื่นชอบในตัวคุณแน่ๆ เพียงแค่รอวันที่มาเจอกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงตัวตนของคุณอย่างสม่ำเสมอและชัดเจนอยู่เรื่อยๆ ถามว่าทำไมผมกล้าพูดสิ่งนี้ครับ ผมอยู่บนออนไลน์มาเป็นสิบกว่าปีเนี่ย ผมทำช่องมาหลากหลายมากนะครับ แล้วแต่ละช่องของผมเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นเฉพาะทางมาติดตามผมและให้กำลังใจผมเสมอๆ เช่น ช่องแรกที่มีชื่อว่ามีฟอง Channel เนี่ยผู้ติดตามก็แสนกว่าเหมือนกันปัจจุบันผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ แต่ว่าในตรงนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามที่ชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับเกมต่างๆเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กๆที่ติดตามแล้วเขาก็ชื่นชอบมากเลยนะฮะอยู่ตรงโซนนั้นด้วย หรือจะเป็นช่องมีดช่องของสะสม หรือว่าช่องขายของก็ตามแต่แต่ละช่องของผมนั้นมีคนที่ชื่นชอบในคอนเทนต์นั้นๆอยู่เสมอๆนะครับ เพราะฉะนั้นกล้าพูดได้เลยว่าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วมีคนแบบ ไม่มั่นใจว่าจะมีคนชอบเราหรือเปล่าเนี่ยนะคุณไม่ต้องกลัวครับ มีคนชอบคุณแน่ๆ ขอแค่คุณทำมันให้มันสม่ำเสมอนั่นเองนะครับเนาะโอเคไหมนี่คือประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนของการสร้างยอดวิวแบบจริงๆจังๆเนี่ยครับอาจารย์เขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อคุณมองแล้วว่า Facebook ของคุณเนี่ยคือแหล่งทำเงินคือ business คือธุรกิจแล้วแล้วก็คุณจะเข้าไปดูหลังบ้านของคุณ และคุณจะพบว่าอ๋อตรงในช่องที่เป็นแดชบอร์ดมืออาชีพเนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลว่าใครเข้ามาดูคุณนะครับ พอคุณเข้าใจในส่วนนั้นเนี่ย คุณจะเข้าสู่ข้อที่หนึ่งในการสร้างยอดวิวแบบโกงสุดๆเลยก็คือ การลงคลิปในช่วงเวลาต่างๆนะฮะถามว่าการลงคลิปสำคัญชะไหน สำคัญมากเวลาในการลงคลิปสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับการคิดหน้าปกคลิปวิดีโอ YouTube เลยหรือว่าไม่แพ้กับการคิดคอนเทนต์เลยนะครับเพราะช่วงเวลาเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนทันที นะครับยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นนักเรียน คุณทำช่องเกมนะแล้วในวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ คุณลงช่องเกมไปนะตอนเวลา แปดนาฬิกาเนี่ย คุณคิดว่ายอดวิวเด็กๆอาจจะมีไหม มันก็ไม่มีถูกไหมครับ ส่วนใหญ่คุณลองดูครับยูทูบเบอร์ที่เป็นสายเกม หรือเป็นแบบ content creator ที่เขาแบบผลิตคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ว่าจะ Facebook YouTube TikTok อะไรก็ตามแต่นะครับ สายนี้เนี่ยเขาจะเล่นดึกๆ เพราะอะไรครับ เด็กๆ เด็กๆอยู่นะเด็กๆดูอยู่ นะถ้าคุณไปลงตอนแปดโมงเช้าเปิ้งเนี่ยนะครับ เด็กๆดูไหมไม่ดูครับ นักเรียนเข้าแถว อะไรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในโซนเวลาที่คุณกำลังจะลงไปเนี่ย มันบ่งบอกแล้วว่ามันตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาติดตามคุณหรือเปล่า สมมติว่าในช่องของคุณเนี่ย มีผู้ติดตามที่เป็นแบบเนื้อหาคอนเทนต์เจาะสำหรับคนเป็นพนักงานประจำเนี่ยเนื้อหาที่ควรลงเนี่ยควรลงเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาเพราะอะไรครับในช่วงเช้าที่มันวุ่นวายเร่งรีบไปทำงานเสร็จแล้วปั๊บเคลียร์งานนู่นนี่นั่นปั๊บลงคลิปวิดีโอ สิบนาฬิกาเข้าไปปึ้งเป็นช่วงเวลาที่เขาเบรกพอดีหลายๆบริษัทเบรกช่วงนั้นนะเบรกสักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ยเขาจะเบรกประมาณนั้น นะหรือบางทีทำงานตอนเช้ามาโอ้ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเลยเว้ยต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วคลิปคุณเด้งมาพอดีปึ้งเนี่ยนะครับเขาจะได้ดูทันที นะหรือบางคน เนื้อหาคอนเทนต์นะเป็นของผู้ใหญ่แบบโตๆเลยอายุเยอะๆวัยเกษียณแล้วเนี่ยนะครับคุณลงไปเลยครับหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าลงไปเลยครับตรงนั้นเนี่ยทำไมครับ คนสูงอายุตื่นเช้า ตื่นมาก็ไปทำอะไรดีอ่ะโอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะจิบกาแฟสักอันหนึ่งอ่ะไถฟีดดูโอของสะสมอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีแม่อะไรแบบเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของโซนเวลาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเคยได้ยินว่าอ๋อต้องลงเวลา สิบเก้านาฬิกาอะไรแบบเนี้ย ของเขากับของคุณไม่เหมือนกันบางทีโชคดีอาจจะตรงเวลากลุ่มเป้าหมายเดียวกันหรือกลุ่มเป้าหมายใกล้เคียงกันลงเวลานั้นก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะลงเวลานั้นได้คุณพอจะเก็ตภาพไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของยอดวิวเนี่ยไม่ใช่จะอัพเมื่อไหร่ก็ได้แต่ให้เลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือ คุณต้องลงแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าคุณแบบนึกอยากจะลงเวลานี้ก็ลงนะฮะเวลานี้ก็ลงอะไรแบบนี้คือไม่ได้หรือคุณเลือกแล้วว่าโอเคฉันจะลงว่าอันนี้แหละเวลา สิบนาฬิกานี่แหละฉันจะลงตอนนี้หรืออาจจะคุณอาจจะลงแบบ สิบเก้านาฬิกา นะฮะเมื่อถึง สิบเก้านาฬิกาคุณต้องลง นะไม่ใช่ว่าโอ้โหนี่ สิบเก้านาฬิกาแหมฉันทำคลิปทันฉันก็ลงแล้วกันอีกวันถัดมาไม่ไม่ลงดีกว่าไม่ทันนะเอาลงอีกวันนึง พออีกวันนึงฟิตทำไปหลายๆคลิปเลยลงอะไรเงี้ยคือแบบคนมันไม่รู้ว่าจะต้องมารอดูคุณเวลาเท่าไหร่คุณก็พอจะเก็ตภาพไหม ถ้าคุณลงแบบสม่ำเสมอเป๊ะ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 เลยเนี่ยนะครับ จะทำให้คนดูรู้ว่าอ๋อเวลานี้เนี่ยนะ ฉันติดตามช่องนี้อยู่ นะฉันติดตามช่องขวัญใจชาวบ้านอยู่เขาจะลงเวลาประมาณนี้งั้นฉันต้องรีบไปดู ต้องรอนะทำอะไรอยู่ไม่รู้ละต้องรอต้องหยุดต้องดูนะครับเพราะมีอยู่ช่องหนึ่งที่ผมทำประจำก็คือบ้านมีครูอ๋อเนี่ยเวลาผมจะไลฟ์นะครับผมจะล็อกวันปกติของผมเป๊ะๆเลยแล้วผมก็ขึ้นไลฟ์ตรงเวลาเสมอๆนั่นคือวิธีการนะคุณพอจะ get ภาพไหมถ้าเมื่อไหร่คุณมีแฟนคลับที่เป็นของคุณเอง คุณต้องลงให้มันตรงเวลาเพราะเขาจะชื่นชอบคุณมากเขาจะรอดูคุณอยู่โอเคไหมครับแล้วในแต่ละโพสต์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีเขาเรียกว่ามันสามารถทำเงินได้ภายในเก้าสิบวันนะคือมันจะดัน feed ดันอะไรของมันนะครับคือภายในเก้าสิบวันนะมันจะยังทำงานอยู่ทำเงินอยู่หลังจากนั้นไปปั๊บมันจะไม่ค่อยดันแล้ว ยกเว้นคนที่เข้ามาในช่องคุณแล้วเขาก็ไล่ดูเองนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นสองสิ่งเนี้ยเวลาที่ลงต้องเลือกให้ถูกลงแบบสม่ำเสมอนะฮะ สามารถทำยอดวิวที่ดีได้ สาม แฮชแท็กที่ใส่เนี่ยนะครับพยายามใส่ให้มันตรงกับหัวข้อของคุณโอเคไหม คุณอย่าคิดว่า เอ ไอ มันโง่ เอ ไอ มันไม่ได้โง่นะฮะ บางคนใส่แฮชแท็กที่ไม่ตรงกับเนื้อหาเนี่ยบางทีเขาก็ดูแล้วว่าโอเคมันไม่ make sense กันนะ นะฮะมันคำนวณจากอะไรบทพูดที่อยู่ในคลิปคุณ นะการเคลื่อนไหว ดูซิว่ามันสัมพันธ์กับแฮชแท็กนี่ไหมถ้ามันสัมพันธ์กันมันก็ไปนะ หรือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะใส่แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นหน่อยที่คุณเห็นเขาทำเนี่ยนะฮะแล้วเห็นมียอดวิวที่ดีอะถามว่ามันดีทุกคลิปไหม มันก็ไม่ดีทุกคลิปถูกปะมีอันปังไว้นู่นเลยบางอันก็แย่ก็มีอะไรก็มีซึ่งมันก็เป็นปกติของการทำก็จริงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าคือมันจะมีกลุ่มบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่เวลาเขาจะเข้ามาดูวิดีโอใน Facebook นะครับเขาก็จะไปจากการ search ด้านบนเหมือนกันนะเขาจะ search ตรงนั้นถ้าแฮชแท็กใส่ไม่ตรงปั๊บเขาก็จะหาคลิปคุณไม่เจอ คนที่ไป search ด้านบนเนี่ยอาจจะมีน้อยแต่ไอ้มีน้อยตรงนั้นแหละคือคนที่จะเป็นแฟนคลับของคุณในอนาคตจริงๆเพราะฉะนั้นพยายามใส่แฮชแท็กที่มันตรงกับเนื้อหาของคุณนะครับจะช่วยให้มียอดวิวที่ดีขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับเรื่องของเวลาอย่าให้มันยาวจนเกินไปนะครับบางคน limit เก้าสิบนาทีใช่ไหมอย่าไปทำแบบเอ้ยขออภัยเก้าสิบวินาทีใช่ไหมผมไม่ชอบทำแบบนั้นนะถ้าผมทำคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยผมจะทำมันไม่ไม่เกินสามสิบวินาทีหรือยังเก่งเลยหนึ่งนาที เพราะถ้ามากกว่านี้ไปปั๊บเนี่ยนะครับผมคนจะรู้สึกขี้เกียจดูแล้ว รู้สึกว่าโอ้มันยาวรู้สึกมันนานถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่เป็นไรแต่ปัจจุบันเนี่ยคือหนึ่งนาทีก็นานแล้ว นะเพราะฉะนั้นทำเนื้อหาให้มันกระชับให้มันสั้นให้คนดูจบบ่อยๆ นะถ้าคนดูไม่ค่อยจบเนี่ย ระบบมันก็จะตีว่าโอโอเคคุณคลิปวิดีโอคุณไม่ค่อยมีคุณภาพนะคนดูไม่เคยจบเลย นะหรือคุณทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะเอาใจคนดูไม่พอคุณต้องเอาใจอัลกอริทึมด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องควบคุมปริมาณคุณภาพต่างๆเนี่ยให้มัน match กันแล้วคุณก็ค่อยปล่อยคลิปวิดีโอไปในช่วงเวลาที่คุณเลือกแล้วว่ามันตรงกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายคุณว่างตรงนั้นพอดี โอเคไหมฮะ นี่น่าจะได้อะไรแบบหลายๆอย่างเป็นแนวคิดแล้วนะ ผมว่าน่าจะมีไอเดียแล้วล่ะสำหรับการแนะนำประมาณนี้ไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณอย่าลืมทำช่องของคุณให้เป็นเอกลักษณ์ ถามว่าเอกลักษณ์มันดียังไง คุณลองนึกภาพดูว่าคุณไปตั้งบูธขายของลูกชิ้นในตลาดนัดอ่ะ และร้านก็ลูกชิ้น ร้านนี้ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้น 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 ทุกคนลูกชิ้นหมดเลย แต่ทำอย่างไรล่ะ ที่คุณจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมองมาที่ร้านคุณได้ คือร้านคุณต้องสวย ร้านคุณต้องเด่น ร้านคุณต้องมีเอกลักษณ์ ร้านคุณจะต้องมีอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนน่ะดูแตกต่างจากไอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้น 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 ลูกชิ้นที่เยอะๆนะฮะ เพราะฉะนั้นคุมโทนช่องคุณซะ ใช้ฟอนต์ที่เป็นสีประจำประจำให้เขาเห็นว่าโอเค ถ้าเป็นสีดำส้มนี้อาจจะเป็นช่องคุณนะ หรือถ้าเป็นแบบสีฟอนต์ตัวอักษรประมาณนี้คือช่องคุณนะ เขาเห็นโพสต์แล้วรู้ว่าเป็นของคุณเนี่ยนะ นั่นแหละแสดงคุณสำเร็จแล้วในการสร้าง personal branding แล้วทำให้ยอดวิวคุณนะมันจะแบบเป็น circle แบบนี้เลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคนที่มาจากคลิปสั้นเนี่ยเขาก็จะมาดูคลิปสั้น คลิปสั้น คลิปสั้น โอ้ พอชื่นชอบคุณปั๊บเขาก็มาดูโพสต์ มาดูรูปโปรไฟล์ มาดู story แล้วมันก็จะเป็น circle แบบนี้สะสมเรื่อยๆ แล้วยอดวิวมันจะมหาศาลเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน วันนี้มาแนะนำให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจออีกทีตอนกลับบ้านแล้วจริงๆนะ อันนี้ขอแล้ว ขอแล้วจะไม่แวะเข้าไปดู YouTube แล้วจนกว่าจะกลับบ้าน <laughs> โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราพบกัน อยากถามอะไรถามที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลย กลับไปดูปั๊บ เดี๋ยวตอบให้ ถ้ามันยาวเกินทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้เลย โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขหารายได้แบบกอบเป็นกำเข้ากระเป๋าเลยนะครับผม สวัสดีครับ